สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า มาพบกับพ่อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วเด้อจ้า หิวข้าวเช้านี้ครัวแล้วแต่หญิงได้ซุปหน่อไม้ก้อยกุ้งปลาดุกปิ้งปิ้งหม่ำผักสดมาจ้าก็ที่จะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวแล้วแต่หญิงแฟนเพจหญิงหญิงติดตลกแฟนเพจวิจิตาขานยาด้วยเด้อจ้า
ครับ
กินอีกแล้วบโล
อ๋อโอ้โหไป
เข่ากองใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องมากินข้าวนำหญิงหญิงเด้อจ้าพี่น้อง
อืม เล่นตมขอติดมือพี่น้องโอ้ปลาดุกไงใส่เบ็ดหมู่บ้านพี่น้องสองพันหมปลาหลาครับมีทุกปลาทุกชนิดหนองคันห่มเห็ดกระเบื้อปลางามสุดคนซุปในหม้ออืมปรุงไว้พี่น้องโอ้ย
จ้ะปลาดุกพริกยา
เจ้าครับ
จ้ะอืม
อืมเสียงไก่
แกงธรรมชาติ
เสียงไก่แต่พอแล้วขังไว้
อืม
อืม
อย่ามือตำกันมันได้ผัวคนเดียวกัน
นั่นปีห้ามือ
กินมาให้ได้เบิดตัวอันอยู่
โอ้ย ลงจีกับหัว
ปิ้งหม่ำกินกับข้าวหน่อยบ่เป็น ของอย่างขึ้นไป
ว่ามันใจวะ
อืม
หม่ำคำหนึ่งกิน
บ่กล้า เผ็ด
โอ้
เผ็ดปะ คือบ้าน บ้านพอมั้ย
โอ้ย
จำ
กุ้งกุ้งครับ
อืม
เจ้ากุ้งขั่ว หมอว่าบ่ให้กินดิบ สุกๆดิบๆก็บ่ให้กินแล้ว หมักม่วงเฮิม หมักฮุ่งเฮิม หมอก็บ่ให้กิน
ต้องเอาไปพัดไปต้มแกงทอด
อยากตำบักหุ่งเฮิมก็บ่ได้กิน
อืม
โอ้ เสือกันไปหา เป็นมาแล้วก็ยาก
อืม
คาลำอยากคาลำกิน
อืม
โอ้มักจำ
มันก็เซาบ่ได้เนาะ กินจนไปบ่เป็น
อืม
อืม
บ้า กูเบลอ
เผ็ดปะ อืม บ่บ่เผ็ด
หวานเจี๊ยบ
บ่เชื่อ อืม
อืม
อิ่มแน่เลยเด้อบัด
มันเน้นกินเบิดเนาะ
อืม
กินกินแซ่บ
มันยังกินเบิดยังกินอิ่ม
อืม คนละทาง
อิ่ม
เอาไปเดี๋ยว โอ้ ป่าน้องนี่มันดีดี นะอุดมสมบูรณ์เติบอยู่ คนก็มาหาอยู่ดีเลยพี่น้องน้องกันห่ม เจ้าป่ามันหลายเบิดบ่เป็น เห็ดนี่ เป็นเห็ดเป็นผักเป็น คนเขาดี ต้องเบิดบ่เป็น อุดมสมบูรณ์ครับ พี่น้องคันห่มนี่ได้เลี้ยง บ้านเลี้ยงเมียงเลย ลูกโดดโลลี่
คุณบ้าน
ออกดังหึ่ง บ่เบิดครับ ครับ กินบ่หลายแต่ว่ากินดุ อืมจุกคนเนาะตอนตอน มาปกติอ่อนๆ
เมียก็อ่อนๆ
เนี่ยจะพอบ้าน อ่อนไปทั้งหนาวไม่อ่อนขึ้นมาทั้งหลัง
เอามาเปิดดูใส่กล้องเขา
มันอยู่ในป่าน้อง จะไปบ้านมาไว้อยู่ โอ้ไปใช้เบ็ดมา ยามแม่ทีวีวันแล้วพี่น้องบัด อืมเอา นี่ครับผมสวัสดีครับ